ละครชีวิตรักเมียเชลยตอนที่ 5 ชีคำเดนพาลันนาออกงานไปทั่วเป็นที่อิจฉาของสาวๆทุกคน เขาพาเธอไปงานเลี้ยง ไปกินอาหารเลิศหรู ซื้อข้าวของทั้งแบรนด์เนม เครื่องเพชรสร้อยแหวนเงินทองให้ เนรมิตราวกับลันนาเป็นเจ้าหญิงทำให้เธออดหวั่นไหวไปกับเขาไม่ได้ เต้นรำกันไหมลันนา เมื่อไหร่ชีคจะพาฉันกลับไปที่บ้านของคุณไซร่าล่ะคะทำไมล่ะ อยู่ที่นี่ไม่สบายเหรอ มีใครทำให้เธอไม่พอใจหรือว่าขัดใจเธอ บอกฉันได้นะ สบายดีค่ะ สบายดีมากอย่างที่ฉันไม่เคยเจอมาก่อน แต่ฉันคิดถึงแม่ คิดถึงคุณไซร่า แล้วก็คิดถึงบ้านหลังนั้นค่ะ ใจเย็นๆสิ ถึงเวลาฉันก็พาเธอกลับเองนั่นแหละ ช่วงนี้ก็อยู่เป็นเพื่อนฉันก่อน ฉันเหงา ชีคบอกฉันได้ไหมคะ ว่าชีคคิดจะทำอะไรกันแน่ ก็เปล่านี่ ฉันก็แค่เหงาไม่มีเพื่อน ก็เลยพาเธอมาออกงานเป็นเพื่อนซะหน่อย ทำไม ของที่ฉันให้ไปไม่ชอบสักอย่างเลยเหรอ ฉันรู้นะคะ ว่าชีคต้องการแก้แค้นคุณไซร่าทำทุกอย่างลงไปเพื่อแก้แค้น แต่ว่าชีคคะได้โปรดอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ คิดมากไปได้ แก้แค้นอะไรไม่ใช่ซะหน่อย ชีคปล่อยฉันเถอะค่ะ จะลงโทษอะไรก็บอกฉันมาเถอะ อย่าทำแบบนี้เลย มันเหมือนฉันเป็นนักโทษที่รอวันเข้าสู่ลานประหาร แต่ไม่รู้ว่าวันไหน เธอนี่ก็เปรียบเทียบไปเรื่อย มีตรงไหนที่เธอเหมือนนักโทษ กินอาหารเลิศรสได้แต่งตัวสวยๆฉันไม่ได้กักขังเธอไว้ซะหน่อย แต่เอาเถอะ ถ้าเธออยากกลับมาก ฉันพาเธอกลับก็ได้ จริงเหรอคะชีคขอบคุณมากค่ะชีคชีคใจดีกว่าที่ฉันคิดเอาไว้มาก ลันนาดีใจมาก แต่ชีคฮัมเดนก็พาเธอมาที่บ้านของไซร่าพร้อมออกคำสั่ง ตอนนี้ลันนาเป็นผู้หญิงของฉัน เธออยากเป็นคนรับใช้ของลันนาใช่ไหมไซร่า ฉันจะปลดเธอให้เธอเป็นคนรับใช้ของผู้หญิงฉัน ชีค นี่ชีคจะให้ฉันเป็นคนรับใช้ของลันนาหรือคะ ใช่ เธอเองก็อยากจะเป็นคนรับใช้ของลันนามากไม่ใช่เหรอ ถึงได้คิดส่งลันนามาแทนตัวเอง แล้วตัวเองก็ปลอมเป็นคนรับใช้ ฉันจะให้เธอได้เป็นคนใช้สมใจ หวังว่าจะรับใช้ผู้หญิงของฉันให้ดีที่สุด ได้ค่ะ ถ้าชีคต้องการอย่างนั้น ฉันก็จะทำให้ ดี ทำทุกอย่างนะให้ลันนา ตั้งแต่ล้างเท้าของเธอ ช่วยเธอแต่งตัว ทำอาหารให้เธอกิน ถ้าฉันรู้ว่าเธอบิดพริ้ว ฉันจะลงโทษเธอหนักมากกว่านี้ ล้างเท้า ชีคมันจะไม่มากไปหน่อยเหรอคะ ลันนาเป็นคนรับใช้ของฉันมาก่อน นี่ชีคจะให้ฉันล้างเท้าให้ลันนาเลยเหรอ ชีคก็น่าจะรู้ว่าสำหรับคนคาซิตาแล้ว การล้างเท้าให้คนอื่น มันเสียศักดิ์ศรีมากนะคะ ก็เพราะว่ามันเสียศักดิ์ศรีมาก ฉันถึงจะให้เธอทำ เธออยากเป็นคนรับใช้ไม่ใช่เหรอ ก็เป็นซะสิ แต่ฉันเคยเป็นเจ้านายของลันนา แต่ตอนนี้ลันนาเป็นเจ้านายของเธอ นี่เป็นคำสั่งของฉัน ฉันเป็นชีค ฉันสามารถสั่งให้ใครทำอะไรก็ได้ เพราะชีคเผด็จการแบบนี้สิ ฉันถึงไม่อยากแต่งงานกับชีค ถ้าเธอว่าฉันอีกคำเดียว คนในตระกูลของเธอจะไม่ได้อยู่ที่นี่อีก ไซร่า ไซร่าได้แต่เจ็บใจ เธอจึงจำใจต้องรับใช้ลันนา คุณหนูลันนาต้องการอะไรไหมคะ จะให้ฉันล้างเท้าให้ หรือจะให้ฉันเตรียมเสื้อผ้าให้ อย่าทำอย่างนั้นเลยค่ะ คุณไซร่า ฉันไม่เคยคิดอยากจะให้คุณมารับใช้ฉัน มันเป็นคำสั่งของชีคน่ะ ฉันต้องทำตาม ถ้าเกิดเขารู้ว่าฉันไม่รับใช้เธอ เขาจะโกรธ แล้วก็ลงโทษทุกคนในครอบครัวของฉัน เราก็ไม่ต้องทำให้เขาเห็นก็ได้นี่คะ คุณไซร่าก็ทำตัวตามปกติเถอะค่ะ ฉันไม่บอกเขาหรอก ว่าคุณไซร่าไม่ได้รับใช้ฉัน ฉันรู้อยู่แล้วล่ะลันนา ว่าเธอไม่ใช่คนอย่างนั้น ฉันรู้ว่าเธอไม่กล้าให้ฉันมารับใช้เธอหรอก คุณเป็นเจ้านายฉันนี่คะ ถึงยังไง คุณก็ได้ชื่อว่าเป็นเจ้านายฉัน เป็นตลอดไป ชิค เขาคงอยากหักหน้าฉันน่ะ แม่โกรธฉันมาก ท่านพ่อก็โกรธ เขาสั่งขังฉันเป็นเดือน เพิ่งจะปล่อยมานี่แหละ แล้วเธอล่ะ ชีคคงไม่ได้ทำอะไรเธอสินะ ฉันเห็นเธอออกงาน ออกทีวีด้วย เขาแค่แกล้งทำดีกับฉัน เพื่อประชดคุณเท่านั้นเองค่ะคุณไซร่า เขาไม่ได้ต้องการให้ฉันเป็นผู้หญิงของเขาจริงๆหรอก เขาไม่ได้ทำอะไรฉัน ฉันขอโทษนะลันนา ที่ทำให้เธอต้องโชคร้ายแบบนี้ ฉันไม่คิดเลยว่าชีคเขาจะเล่นแบบนี้ได้ แล้วเขาก็จับเราได้ ภายในวันเดียว คนอย่างเขามันฉลาดเป็นกรด ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องมันมาแบบนี้แล้ว เราก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ ตอนนี้เราคงต้องหาทางทุกอย่าง เพื่อจะให้ชีคให้อภัยเราสองคน ชีคฮัมเดนคงแค้นฉันมาก ที่ทำให้เขาต้องเสียหน้า แล้วคุณไบรอนล่ะคะเป็นยังไงบ้าง ป่านนี้ไบรอนคงกำลังร้อนรน ไซร่าถอนหายใจ ส่วนชาลีนนั้นก็รีบเดินมาหาแม่ พูดด้วยความโมโห แม่น่ะมัวชักช้า พี่รีพี่ไรอยู่นั่นล่ะ อะไรของแกชาลีนมาโทษอะไรแม่เนี่ย ทำไมชีคถึงได้รับนางลันนาไปเป็นผู้หญิงของเขา ทั้งที่มันเป็นแค่คนรับใช้ต่ำต้อย แม่จะไปรู้ใจชีคได้ยังไงล่ะ แม่ก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อแกแล้ว บากหน้าไปหาคุณโสระยา แม่ก็ทำมาแล้ว เขาไม่เลือกแกจะให้แม่ทำยังไง โอ๊ย แม่ไม่เข้าใจเลย หนูอยากเป็นเมียของชีคำเดน ตายแล้ว อย่าพูดแบบนี้นะ เราเป็นผู้หญิงนะชาลีนมันไม่งาม ถ้าเกิดพ่อเจ้ามาได้ยินเข้า พ่อต้องจับตีตายแน่เลย ไม่งาม คำก็ไม่งาม สองคำก็ไม่งาม ก็เพราะมัวแต่กลัวไม่งามนี่แหละลูกถึงได้หาผัวไม่ได้ นี่ อย่าเอาตัวไปเปรียบกับนางลันนา ทั้งที่มันเป็นคนรับใช้ไปหน่อยเลยนะ แกเป็นถึงลูกข้าบดีนะ ชาลีนยังคงหงุดหงิดหนัก ไม่รู้จะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี หลังจากพาลันนาไปที่บ้านของไซร่าแล้ว ชีคฮัมเดนก็ยังไม่ปล่อยตัวลันนากลับมา เขาพาเธอไปแล้วพาเธอกลับมายังคฤหาสน์อันฟารุก ยังคงทำดีกับเธอทุกอย่าง จนเธอเริ่มหวั่นไหวและหลงรักเขาในที่สุด ทะเลทรายวันนี้สวยจังเลยนะคะชีค ใช่ สวยมาก สวยจริงๆ ฉันจะพาเธอมาบ่อยๆ ถ้าเธอชอบ นี่ชีคยังอยากจะพาฉันมาอยู่เหรอคะ ฉันไม่ได้อยากแต่งงาน นี่ชีคยังอยากแต่งงานกับคุณไซร่าอยู่หรือเปล่าคะ ฉันไม่ได้อยากแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่อยากแต่งกับฉันหรอกนะ ฉันไม่เคยคิดอยากแต่งงานกับไซร่ามาตั้งแต่แรก ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ชีคไม่บังคับคุณไซร่า ถ้าเกิดว่าคุณไซร่าได้ยิน เธอคงดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะชีค ฉันไม่ได้อยากได้ตัวไซร่าแล้ว และไม่เคยอยากได้มาก่อนเลยด้วย แต่ฉันอยากได้ตัวเธอ ชีคอย่านะคะ ฉันชอบเธอนะ ลันนา ชอบมาก หญิงสาวหวั่นไหวกับสายตาของเขา หลายวันที่ผ่านมาเขาดีกับเธอมาก เธอจึงเผลอไผล แต่หลังจากได้ตัวเธอแล้ว คนรับใช้กลับเดินเข้ามาบอกเธอ ชีคสั่งให้คุณเก็บข้าวของเตรียมกลับไปที่บ้านของคุณไซร่าค่ะ อะไรนะ ชีคให้ฉันไปส่งคุณที่นั่น แล้วเขาไม่มาหาฉันหรือคะ เขาไม่มาหรือว่าไม่พูดอะไรอีกเลยเหรอ ชีคไปดูเขาขุดเจาะน้ำมันที่กลางทะเลทรายค่ะ น่าจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเป็นเดือน ชีคก็เลยให้ฉันไปส่งคุณที่บ้านของคุณไซร่า หญิงสาวฟังแล้วได้แต่ช้ำใจ รู้ตัวแล้วว่าโดนชีคคำเดนหลอก เธอเสียใจมากทั้งเจ็บใจแค้นใจ ลันกลับมาแล้วเหรอลูก กลับมาแล้วค่ะแม่ แม่ดีใจที่ชีคไม่ได้ทำอะไรแก ปล่อยตัวแกกลับมา โอ้ยแม่ดีใจจริงๆ เขาไม่ได้ทำอะไรฉันหรอกจ้ะ แม่โล่งใจไปทีไปเถอะลูก ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ